ทั้งแรงทั้งเสียงเบิ่มต้องว่าอย่างเงี้ย มาก ไอ้คันนี้กูบอกว่ากูไปขี้แป๊บนึงแล้วมันก็หายไปเลย พวกแผลหงายไหมเนี่ย
อันนี้
เวลาหมอบทำไงมองทางที่ไหน ช่องนี้เหรอ เฮ้ยมันสะอาดนะเฮ้ย
Can I get a hi?
วิ เขิน มันร้อนนะอากาศมันร้อนนะครับ สวัสดีเยาวรุ่นโครงไก่ทุกคนด้วยนะครับนะ วันนี้คันนี้ เคยลงช่องไปแล้ว แต่ว่าเขาทำมาใหม่นะครับนะ แค่เปลี่ยนชุดสีจบข่าวปิดคลิปได้ ยัง ล้อเล่นล้อเล่น อันนี้เป็นรถทรงเชงสายยก นะฮะ เดี๋ยวเราไปสอบถาม วิธีการยกแล้วก็วิธีการยกเขานะครับนะทำไมเขาถึงยกได้แบบไม่มีเบรกหลังนะครับเขาใช้ อะไรในการ balance ตัวแล้วก็รถนะครับนะมา สวัสดี
สวัสดีครับ
ชื่อ
ภูมิครับ
ภูมิ
ครับ
ลงช่องไปแล้ว
ครับ
คลิปก่อนเป็นสีอะไรนะ
สีขาวครับ
สีขาวเดี๋ยวพามาดูใกล้ๆครับมาภูมิอยู่เนี่ยมาเดี๋ยวพาไปดูครับนี่เป็นรถภูมินะครับนะ อะไรเปลี่ยนอะไรบ้างก่อนเอ้ยเดี๋ยวถามก่อนอันนี้เป็น LED ตรงรุ่นไหมเนี่ย
ไม่ครับแปลงครับ
เอาเหรอแปลงเหรอเอาแล้วก่อนหน้านั้นคลิปก่อนมันเป็น S4 ไหมหรือเป็น LED แล้ว
เป็น S4 ครับ
อ๋อเป็น S4 อ๋อแปลงชุดเฟรมเป็น LED
ครับ
ซื้ออะไรบ้างก่อนมาอันดับแรกเป็นชุดสี
ครับ
ทั้งคันเป็นแดงแก้วดำ
ครับ ครับ
ถูกต้องไหมแล้วก็ตัวครอบตัวนี้
ครับ
ใช่ไหมชิ้นดำด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมแล้วก็ตัวครอบไฟเลี้ยว
ใช่ครับ
ซื้อมาเฉพาะตัวครอบถูกไหม
ครับ
หมดเบ็ดเสร็จเนี่ยรวมชุดสีนี่เท่าไหร่จำได้ไหมประมาณ
ชุดสีรวม อันนี้หมดเลยใช่ไหมครับ
อันนี้สั่งมาพร้อมกันไหม
ไม่ครับ
เอาเหรอชุดสีเท่าไหร่
ทางแยกครับชุดสี2008
สวยป่ะ จากไหน
FF อะไรแต่งครับ
อ๋อ FF อะไรอย่างนี้เข้าได้เนี่ยครับโอ้ยก็อยากได้ชุดสีนะเห็นเขามาคอมเมนต์บ่อยอยู่นะถ้า FF อะไรแต่งดูนะฮะอยากได้ชุดสีน้องเฉาก๊วยสักสีหนึ่งนะฮะ FF อะไรแต่งอะน้อง <laughs> กินข้าวยังเนี่ย
ยังครับ
ไหวไหมกูเห็นมึงยกล้อบ่อยมากเลยไอ้ภูมิแล้วมึงก็บอกว่าไม่ไหวมึงโกหกกูแล้วเดี๋ยวจะหาว่าขี้โม้นะครับนะ นี่ ของแท้นะครับเฮ้ยภูมิไม่สนใจทำโครงไก่ไม่ใส่บังโคลนเหรอ
ไม่ครับ
เอาตึงๆแบบนี้ใช่ไหมทรงเชงแบบนี้เลยดีกว่าใช่ไหม
ครับ
มันก็ดูสะอาดดีนะแต่สีโอ้โห สีสวิงอาร์มจากคลิปก่อนเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โห
ยังไม่ซื้อครับ
ฮะ
ว่าจะซื้อใหม่
ซื้อใหม่เหอะพี่ว่าเอาสีมีเนียมเหมือนเดิมพี่ว่าน่าจะดูดีกว่า
ครับ
พอมึงทำสีเท่านั้นแหละจบเลยภูมิ <laughs> เดี๋ยวภูมิมานี่หน่อยพี่ถามหน่อยอันนี้มันเป็นสีอะไรทำไมเป็นแบบเหมือนแดงเลือดหมูเลยอะ
สีแดงแก้วครับ
แดงแก้วเหรอ
พ่นครับสีบอลครับ
อ๋อน่าจะลองพื้นผิดสีใช่ไหม
ครับ
มันก็เลยมาเป็นสีแบบครึ้มๆแบบนี้
ครับ
เนี่ยถ้าแดงแก้วจริงๆจะเป็นแบบนี้เนาะ
ครับ
นี่อ่ะให้ดูตรงแดดนะครับ นี่ถ้าแดงแก้วจริงๆจะเป็นแบบนี้
Can I get a
ลองพื้นผิดจริงๆมันต้องลองสีขาวถูกไหม
ครับ
ท่อโบ้ส่วนดอกไม้
ใช่ครับ
จากคลิปก่อน
คนละใบครับ
เอาเหรอ
ใบนั้นเอาไปโตนสะพาน
อ่ะไปตูนสะพาน
ครับ
มึงใช้คำว่าตูนสะพานด้วยนะไอทิศ ของแท้ว่ะเย้ดอเฮ้ยเขามีของแท้อยู่นะนี่ Pod Factory นะครับผมนะเดี๋ยวจะเจาะรายละเอียดอันนี้เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะแต่พูดให้นะครับแต่ถ้าของแท้นะครับให้ดูที่ฟอนต์นะครับฟอนต์ของแท้จะเป็นอย่างนี้นะครับสังเกตดูดีๆนะครับผมฟอนต์จะไม่มีตัวไหนยืดนะครับยกเว้นตัว P นะครับผมนะถ้าเป็น HRC เป็นยืดๆนะครับแสดงว่าของปลอม For Racing Only ถ้าตัวหนังสือยืดของปลอมแต่ถ้าเป็นแบบนี้ฟอนต์ตัวเล็กๆแบบนี้ของแท้ครับแล้วก็จะมีตรงนี้จุดสังเกตแต่ของเทียมเขาก็มีนะครับแต่จุดสังเกตเลยคือฟอนต์นะครับ อันนี้เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะแต่กูพูดให้ เพื่อโรงงาน Pod Factory เห็นจะได้สัก20คู่มาแจก FC
ครับ
ถ้าได้เอาไหม
เอาครับ
ภาวนาให้เขาเห็นคลิป
ครับ
โอเคจัดไปภูมิแจกทรงสั้นๆโหลดหน้าเท่าไหร่
รถจำคือเก่าครับ
เตี่ยนึกว่าจะบอกว่าอ๋อ300ครับค่าช่าง ไม่ <laughs> ใช่ใช่ไหมจำปอกยกแกน
ครับ
ตัดไหม
ตัดครับ
อ๋อตัดด้วยยกแกนด้วย
ครับ
มีระยะยุบไหมไม่มีใช่ไหมอ๋อจำปอก
ไม่ ไม่ครับ
กดให้ดูดิ ออกแรงหน่อยดิภูมิ เหมือนตอนยกล้อออกแรงหน่อย แบบนี้เชื่อแบบนี้เชื่อ จะไปกดอย่างเงี้ยเขาไม่เชื่อนะ
ครับ
โอ้โห ชุดหน้ากระบอกเรียบร้อยนะครับนะสีแดงแก้วรองพื้นผิดนะครับผมก็กลายเป็นสีเลือดหมูเลยจ่อยนะครับนะชุดล้อทรง MCS ตอง 1.2 ถูกต้องไหม
ใช่ครับ
อันนี้ผมบอกเลยว่า แม่งโคตรทนโคตรแข็งอ่ะแข็งโป๊กอ่ะอลูมิเนียมซีรีส์7นะครับผมเกรด7071ถ้าจำไม่ผิดนะฮะนี่ ชุดล้อแบบนี้เลย แต่ทรงมันสวยดีนะเฮ้ยภูมิพี่ถามเพิ่มหน่อย โหลดจำปอกแบบนี้ เฮ้ย มันดิ้นนี่หว่าภูมิ
ครับ
เคยบางคนบินไปกี่อันแล้วถามเลย หลายอันใช่ไหม
ยัง สองอันครับ
2 อันใช่ไหมเหตุที่มันบินเพราะอะไรล้อไปเสียดบางโคนทำให้บางโคนฉีกแล้วก็เพ้อเรียบร้อย
ครับ
ถูกไหม
ครับ
โหคำอื่นบ้างภูมิครับอย่างเดียวเลยสเต็ปเครื่องหน่อยภูมิสเต็ปเครื่องหน่อย
51ครับ
51เหรอ
ครับ
มีด้วยเหรอ
ครับ
ทำไมมึงต้องอมยิ้มแล้วก็มองเพื่อนวะกูไม่เชื่อมึงแล้วอย่างเงี้ย51อมยิ้มเอางี้แล้วกัน สเต็ป5 51อมยิ้มเรือนเท่าไหร่
28ครับ
อ๋อนึกว่าจะบอกว่าอ๋อของเทียมครับ500อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ราคาเนาะอันนี้เป็นขนาดของมันใช่ไหมเฮ้ยลูก51ใส่เรือน28เลยไอ้ทิศ โอเคโอเค51ก็51ไม่เป็นไรเอา51อมยิ้มเนาะ
ครับ
โอเคจัดไปมียศแฮนด์ไหม
ไม่ครับ
เวลาหมอบทำไงมองทางที่ไหน
ไม่ครับ
ช่องนี้เหรอ
ครับ
เฮ้ยมันสะอาดนะเฮ้ย เห็นชัดเจ๋วเลยใช่ไหมภูมิ
ใช่ครับ
ไอ้ขอท่าหมอบดิ ท่าหมอบดิ นี่ยังจูนยาโด ตอนยกล่ะตอนยกอ่ะ ยกนั่งอยู่จุดไหนตอนยก
นั่ง นั่งนี่ครับ
นั่งอยู่จุดนี้ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็เลี้ยงคันเร่งอย่างเดียว เพราะว่าไม่มีเบรกหลัง
ใช่ครับ
เอาถามอีกทีนึงไม่รู้ว่าคลิปก่อนถามไปหรือยังหงายไปกี่รอบแล้ว
หงายสามรอบครับ
3 รอบเหรอ ไอ้นี่คือพวกแผลหงายไหมเนี่ย
อันนี้
ไม่ใช่
โดนสะพานครับ
เอาตัวสะพานอ๋อที่เราเมื่อตะกี้เหรอ
ครับ
อ๋อรอบเดียวกันใช่ไหม อ๋อตัวสะพานก็เลยได้แผล
ครับ
อ้าวโอเคประมาณนี้ชุดหลังก็เหมือนกันนะครับ 1.2 เอ็นตอง MT นะครับนะยาง 45 90 หน้าหลังโหลหน้าจำปอกช่วงหลัง 280 ทอโบสวนดอกส่งเข้าประกวดนะครับใส่สเตอร์เบอร์อะไรฮะบอกได้ไหมน่ะหรือจะหมกไว้ไหมไม่เป็นไรนะหมกไว้ก็ได้ภูมิ
บอกให้ก็ได้ครับ
เอาบอกเลยก็ได้นะเบอร์
14 14 25ครับ
14 25 เยดโดต้องมี140บวกแน่นอน นี่อมยิ้มอีกแล้วภูมิ แต่เสียดายนะครับเราอาจจะคลิปนี้เบิ้ลรอบตัดไม่ได้นะครับเพราะว่าเกรงใจสถานที่นะภูมิเนาะ เฮ้ยอย่าไปมองคันนั้นมาก ไอ้คันนี้กูบอกว่ากูไปขี้แป๊บนึงแล้วมันก็หายไปเลย เอามาไม่เป็นไร อ่ะประมาณนี้ นะหางปลาไม่ใส่ด้วยเหรอ
ครับ
ไปไหนอะหางปลาอย่าบอกว่าปล่อยลงบ่อนะ
เพื่อนยืมไปครับ
ไอ้แล้วล้อหลังมันไม่ดิ้นเหรอ
ไม่ครับ
จริงดิ เฮ้ย เอ้า หางปลาไม่อยู่ ล้อมันไม่เบ้ลเหรอรู้จักคำว่าเบ้ลไหม มันบ่เบลเตี๋ย
ผมว่า ไม่ครับ
เอ้าเหรอ เดี๋ยวดูฝั่งซ้ายหน่อยดิ ซอไอสั่งเลยพูดถึงแล้วไอไปไหนวะภูมิ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ช่างหัวมัน โอ้ไปกับผู้บ่าวเขาแล้วน้องมิกน้องมิก นะ ชุดหน้าเฮ้ยไอ้มาถามนี่หน่อย ลืมถามเลยไอ้เรื่องจัดทรงบางโคน จัดยังไง จึดยังไงยึดยังไง
ที่บรรทายครับ
กี่จุด
สองครับ
ซ้ายขวาแค่นั้นเหรอ
ครับ ครับ
มัดอ้อม กระบอกโชค
ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วเอา cable tie ตัวบางๆอย่างนี้มันไม่ขาดเหรอภูมิ
ไม่ครับ
เคยขาดไหม
เคยครับ
เคยใช่ไหม ก็ขี่ปกตินี่แหละแต่มันขาด
ครับ
อ๋อเหรอ แล้วขี่ไปได้ไงวะไอ้โหลดหน้าจำปอกเนี่ยเฮ้ย ลำบากไหม
ไม่ครับ
แล้วคิดดูว่ามันเป็นสายยกนะครับคันนี้นะเวลามันเลี้ยงคันเร่งแล้วเวลาลงเนี่ยเป็นไงป้องป้องป้อง
ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับ
เฮ้ย เอาว่ะอ่ะดูระยะนะครับนะ จำปอกจริงๆนะครับแล้วเป็นกระบอกเวฟ100ด้วยนะมันยิ่งทำให้รถเตี้ยไปอีกนะทุกคนใครอยากให้รถเตี้ยนะครับทรงเชงนะฮะแนะนำใส่เวฟ100นะครับแต่ว่าเขารู้กันหมดแล้วแหละถูกไหม
ครับ
ที่ใส่กระบอกเวฟ100เพราะมันเตี้ยกว่าใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ถ้าใส่ของ110เหมือนเดิมนะคือระยะโหลดเท่ากันอะแต่ความสูงไม่เท่ากันแน่นอนนะครับอันนี้การันตี confirm กูทดลองแล้วจริง ใช่ไหม
ใช่ครับ
เหลื่อมใสไอ้น้องควรจะพูดคำอื่นบ้าง เอาโอเคประมาณนี้เดี๋ยวไปฟังเสียงกันนะครับนะลูก51อมยิ้มนะครับนะ เตอเท่าไหร่นะ
14 25ครับ
14 25ส่งเข้าประกวด แต่ทรงมันก็หล่อนะ ทรงมันหล่อแต่ขับลำบาก นะ ขับลำบาก
Can I get a
เดี๋ยวเรามาฟังเสียงโลก51อมยิ้มโบสนักส่งเขาว่ากันนะ เจ้าของรถพร้อมหรือยังสตาร์ทเลย นะ ทรงเชงหล่อหน้าจำปอก โบสนดอกเนี่ย ทั้งแรงทั้งเสียงเบิ้มต้องว่าอย่างเงี้ย เบิ้ลนิดนึงเบิ้ลนิดนึงนิดเดียวนิดเดียวเบิ้ลแบบนั่นนั่นนั่น โอเคดับเลยดับเลย แสบหูมากแนะนำโบสวนดอกแรงด้วยแก้ว โอเคครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe อยากเอารถลงช่องติดต่อมาส่งรูปบอกพิกัดจบเลยไม่ต้องถามว่าเอารถลงช่องเสียค่านู่นนี่นั่นไหม นะต้องทำยังไงก็นี่แหละส่งรูปบอกพิกัดจบง่ายๆสวัสดี
เพจโคตรเอา Racing ของแท้ผู้ติดตาม 2.8 แสนขึ้นไป นอกนั้นของปลอม ระวังกันด้วยนะปื๊ด สติกเกอร์โคตรเอาสุดเฟี้ยวในตะกร้า TikTok โปรโมชั่นลูกค้าใหม่ก่อนหมดเขต ฟรีไปเลยแผ่นแรก
แก้ว